เจ้าหน้าที่กู้ภัยและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพัทยา พยายามควบคุมเพลิงไหม้สายไฟฟ้า ที่กำลังจะลุกลามเข้าบ้านเรือนประชาชน บริเวณปากซอยสุขุมวิท สี่สิบเก้า ฝั่งขาเข้าพัทยากลาง อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี โดยเจ้าหน้าที่ปิดกั้นเส้นทางจราจร พร้อมกับใช้โฟมเคมี ระดมฉีดสกัดเพลิงไหม้อย่างต่อเนื่อง ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้สำเร็จ ตรวจสอบไม่พบผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต ส่วนร้านอาหารและคลินิกที่อยู่ใกล้เคียง ได้รับความเสียหายบริเวณหลังคาหน้าร้าน จากการสอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิด จากนั้นเพลิงจึงค่อยๆลุกไหม้สายไฟฟ้าที่อยู่บริเวณหน้าร้านอาหารและคลินิกดังกล่าว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้เข้ามาตัดกระแสไฟฟ้า พร้อมกับตรวจสอบที่เกิดเหตุ ส่วนสาเหตุคาดว่าเกิดจากระบบไฟฟ้าลัดวงจร ทำให้สายไฟฟ้าช็อต จึงเกิดประกายไฟและลุกไหม้อย่างรวดเร็ว แต่โชคดีไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต